เลยวัดเอวัดที่มี
ถาดละสามหิ้วพี่มันถึงจะเต็ม
พี่ไปกี่ถาด
กี่หิ้วอ่ะ
ถาดละสามหิ้ว
ส่งไลน์มาแล้ว
มันติดติดป้ายเลยค่ะ
ห้าทีนี้ไว้เนี่ย มองไม่เห็น
ห้าร้อยโลพันแพ็ค แล้วผมก็
เดี๋ยวนี้พี่เขาเล่ายังไงอ่ะ หมูหันเมื่อกี้ไง
เดี๋ยววันนี้ ครับผม
เปิดสิเปิดทีสิ
ได้
สมาชิกรอคอย ร้านดังร้านดัง
ก็เลย ไอเราไม่เป็นไรลูกน้องสิ
เคสหลังน่ารัก
ตันตันตัน สวยงามเอาภาพนี้ใหม่สวยงาม ผู้จัดการผู้จัดการไส้กรอกมั้ง
สวยงามครับ จะทำวันละห้าร้อยกล่อง
โน่นนี่ก็ได้นะโน่นนี่ก็ได้
หนึ่งสอง
วัตถุประสงค์วันนี้ครับ
ก็
มาบุญด้วยนะ
โหน่งกับเพื่อนๆพี่ๆเนี่ยแล้วก็บริษัทเบทาโกรเนี่ยก็ ครัวคุณรัฐแล้วก็ครัวคุณรัฐแล้วก็อยากจะทำบุญกัน ก็รวบรวมพวกเครื่องอุปโภคบริโภคมาถวายวัดอุดมธานี เพื่อไปเป็น
โรงทาน
โรงทานแจกกับชาวบ้านทั่วไป
ทำวันละกี่กล่องนะพี่สติ
ห้าร้อยกล่อง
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 ก็ถวายพระด้วย แล้วก็ถวายชาวบ้านด้วยที่เอ่อไม่ใช่ถวายชาวบ้านก็ให้ชาวบ้านที่ที่ละแวกนี้ได้มาทานกันด้วย
มาทานก็มีทั้งข้าวสารมีไส้กรอก มีน้ำเปล่ามีไข่มีเจล
บ้านด้วยแจกตามบ้านตาม
โอ้โหกินยันปีหน้าเลยเนี่ย ฉันยันปีหน้าเลย
คนได้แค่นี้
ครับ